ก็สำหรับตัวผม มาคัสเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เขาเป็นคนดีมากๆตั้งแต่วันแรกที่ผมติดทีมชาติอังกฤษผมจำได้ดีว่าเขาคอยต้อนรับผม และพูดคุยกับผมอยู่เสมอ เขาคอยช่วยเหลือผม เราทั้งคู่สนิทกันมาก และมิตรภาพเหล่านั้นมันช่วยเพิ่มความมั่นใจกับตัวผม และนี่คือบทให้สัมภาษณ์ของเจดอนซานโชนะครับที่เคยกล่าวถึงมาคัสแรชฟอร์ด ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับใครที่แบบว่าชอบความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของคู่นี้ก็ผมขอคนละ1ไลค์นะครับขอบคุณมากครับพี่น้อง ถ้าเกิดใครที่ตามกันจริงๆนะครับน่าจะพอทราบได้ว่าทั้งคู่เนี่ย สนิทสนมกันอย่างมาก นอกจาก2คนนี้ เอาตรงๆนะครับก็มีหัวหน้าแก๊งอีกคนนึงอย่างเจสซี่ลินการ์ด ที่ก็สนิทเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่เนื่องจากช่วงหลัง อาจจะไม่ค่อยมีรูปภาพที่แบบว่าถ่ายร่วมเฟรมกันบ่อยๆ3คนพี่น้องเหมือนแต่ก่อน สิ่งที่เชื่อมระหว่างแรชฟอร์ดกับซานโชเข้าหากันนะครับนั่นคือเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยรับใช้ทีมชาติอังกฤษ มาคัสแรชฟอร์ดนะครับลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษมาแทบที่จะครบทุกรุ่น หลังจากที่เขาระเบิดฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับ นับตั้งแต่เดบิวต์ทีมชุดใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่น 2015-2016 ยุคหลุยส์ฟานกาลนั่นแหละ และสิ่งนั้นนะครับทำให้แรชฟอร์ดเนี่ยถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเลยครับในเกมอุ่นเครื่องที่อังกฤษเนี่ยพบกับออสเตรเลียครับ และวันนั้นนะครับมาคัสแรชฟอร์ด ใช้เวลาอยู่ในสนามเพียงแค่3นาทีเท่านั้นก็สามารถยิงประตูในนามทีมชาติชุดใหญ่ได้ทันที ซึ่งหลังจากนั้นนะครับปู่ลอยนะฮะรอยฮอดสันก็เรียกมาคัสแรชฟอร์ดติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลยูโร 2016 ด้วย ส่วนซานโชนะครับเป็นดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษครับชุดแชมป์เยาวชนโลกอายุไม่เกิน 17 ปีถึงแม้ว่าซานโชจะมีส่วนร่วมกับทีมนะครับเพียงแค่รอบแรกเท่านั้น เพราะว่าต้องถอนตัวซะก่อนเหตุผลที่ถอนตัวนะครับเนื่องจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดของเจ้าตัว ต้องการที่จะเรียกตัวเขากลับไปใช้งานอย่างเร่งด่วน และถึงแม้ว่าสุดท้ายนะครับทีมจะสามารถคว้าแชมป์ได้โดยที่ซานโชเนี่ยไม่ได้ลงเตะรอบน็อกเอาท์เลยเขาก็ได้รับเหรียญรางวัลอยู่ดีครับในฐานะขุนพลแชมป์โลกเด็กนั่นแหละ ก่อนที่จะมีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยอายุเพียงแค่ 18 ปีในยุคของแกเรธ เซาเกต และยังทันเล่นกับเวลูนี่ตำนานทีมชาติอังกฤษและก็สโมสรแมนยูอีกด้วย มาคัสคือเพื่อนร่วมทีมที่ผมยอมรับว่าเขามีพรสวรรค์ และมีศักยภาพมากที่สุด จนถึงตอนนี้ผมยังไม่เคยลงเล่นร่วมกับใครที่มีความเร็วและทักษะฟุตบอลเหมือนเขาอีกเลย นี่คือคำพูดที่ซานโชเนี่ยกล่าวชื่นชมพี่ชายแล้วก็เพื่อนสนิทของตัวเองนะครับ ผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องดีนะ ถ้าเราทั้งคู่เนี่ยได้เล่นร่วมกันบ่อยๆ เขาเป็นนักเตะหนุ่มที่ยอดเยี่ยม มันน่าตื่นเต้นสุดๆที่ได้เห็นเขาพัฒนาฝีเท้ามาจนถึงณเวลานี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสักวันหนึ่ง เราจะได้เล่นร่วมกันในนามสโมสรบ้าง นี่คือบทให้สัมภาษณ์ของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับถึงเจดอนซานโช ส่วนสไตล์การเล่นของ2คนนี้จะว่าไปนะครับถือว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ เพราะว่าคนหนึ่งนะครับเป็นปีกประเภทตัดเข้าในเลี้ยงจี้ปาดเปรียวนะครับทะลุทะลวง ส่วนอีกคนนึงนะครับก็เป็นปีกแนวสร้างสรรค์เกมจะยิงจะเปิดก็ถือว่าเล่นง่ายๆแต่ทว่าไหลลื่น ซีซั่นที่ผ่านมานะครับแรชฟอร์ดยิงไปทั้งหมด21ประตูครับแอสซิสต์15ลูกส่วนซานโชเนี่ยยิง16แอสซิสต์20ลูกและถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันก็จริงนะครับแต่ว่า มันอาจที่จะเป็นส่วนผสมที่ดีหากทั้งคู่เนี่ย ได้ลงเล่นร่วมกัน คุณดูอย่างพอป็อกบากับบรูโน่ก็ได้นะครับทั้งคู่เนี่ยก็แตกต่างกันนะสไตล์การเล่น ก็แตกต่างกันแล้วครับแต่พอมาเล่นร่วมกันว่ะมัน work นะ มันดีมากกว่ามันแย่ แล้วจากข่าวย้ายทีมล่าสุดนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มันจะจริงหรือเปล่า แต่ถ้าลองโรมาโน่เนี่ยนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าว tier หนึ่งของตลาดซื้อขายนักเตะ เอาชื่อของตัวเองมาการันตีขนาดนี้ ว่าเขาจะเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเคผมจะลองเชื่อดูก็ได้ สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ มันดูเหมือนว่า ความฝันในการได้ลงเล่นร่วมกัน ในนามสโมสรของทั้งคู่ มันอาจที่จะมีโอกาสเกิดขึ้น ในอนาคตอันใกล้นี้ ก็เป็นไปได้นะครับ